เอาผักตบชวา มาเลี้ยงในสระ ที่บ้านไม่ ที่มันน้อย ไว้ให้ไก่กิน สระ ที่ ใกล้ๆไพศาลก็ไปลงแล้ว นี่ข้าวตะลวน น้ำเต็มสระ นาตะลวนก็ไม่ต่างกับเราเท่าไหร่ ไอ้ฝั่งที่สวยก็สวย ไอ้ฝั่งตรงนี้ก็ดูที่ หญ้าขึ้น ข้าวไหม้ โอ้ย ใครมาทำอะไรเนี่ย เอา ต้นมะนาวมาปลูกตรงนี้ ตะโพนเอาอะไรมาวางทับอีกแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ทุเรียน ตาหรือยังว่าทุเรียนเรา ต้นทุเรียน ดูข้าวอีกข้างหนึ่งสวย อีกข้างหนึ่งไม่สวย โอ้ มันจะได้กินไหมแบบนี้ เหมือนกันหมดทุกที่ทุกแปลงเท่าที่เห็นเห็น นาที่คิดว่าสวย แต่ว่ามันก็คงไม่ได้เท่าไหร่หรอก อยู่แถวแถวไอ้ ริมถนนใหญ่ ทางไปบ้านเกม แล้วก็ทางไปลมพโน